James ห้าร้อย Organic Farm Style สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการออกแบบแปลงผักจัดสวนผักโดยใช้แปลงผักสำเร็จรูปนะครับ จะมาดูกันว่างบประมาณเท่าไหร่ แล้วก็หน้าตาเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนนะครับ อันนี้เราจะพามาดูรูปสวนเดิมก่อนนะครับ วันนี้สวนเดิมก็จะรกๆหน่อย ได้โจทย์จากลูกค้ามาว่าแบบอยากได้ไม่รกมีดีไซน์ดี สวยงาม มีการระดับต่ำสูงนะครับ เราเลยเลือกแปลงผักสำเร็จรูปของเรามาจัดการให้ สวยสะดวกสะอาดสะดวกสบายสนุกในการทำนะครับ พื้นที่ก็ประมาณสักห้า ห้าสิบสี่ เมตรคูณสามสิบสี่เมตรนะครับ เราก็ออกแบบแปลงผักมาแบบที่หนึ่งก็แบบเรียบง่ายเลยครับ เป็นแปลงยาวเรียบง่ายสวยงาม แบบที่หนึ่งก็จะแบ่งเป็นล็อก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 นะครับ สวยงาม แบบที่สองก็เรียบง่ายเหมือนกันแต่มีชั้นเชิงมากขึ้นครับ มีสูงต่ำเพื่อให้มีการวางต้นไม้พืชผักเรามีเป็น layer สูงต่ำสวยงามเป็นอีกแบบนึงนะครับ แต่ก็ยังมีความเรียบง่ายมีทางเดิน กันแบบสวยงามเหมือนเดิม ส่วนแบบที่สามครับ แบบที่สาม ลืมบอกไปครับด้วยพื้นที่ของลูกค้านี่ยิ่งใหญ่อลังการเลยเราเลยแบ่งเป็นสี่บล็อก แบ่งเป็นสี่รูปแบบนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นว่ามันแตกต่างกันยังไง แบบที่หนึ่งที่อธิบายไปแล้ว แบบที่สองแบบที่เราเห็นอยู่ แล้วแบบที่สามแบบต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับแบบที่สามมันจะเป็นแบบแบบอิสระอย่างมีชั้นเชิงนะครับ มีการสูงต่ำแต่การจัดวางนี่ก็คือ free form หลายรูปแบบเลยนะครับ มีขึ้นลงมีจัดจัดเรียงแบบ สามแปลงซ้อนกันสองแปลงซ้อนกันแบบแปลงเดียวติดพื้นแบบเว้นระยะห่างแบบติดกันนะครับ อันนี้ก็คือ อ่าให้ reference ลูกค้าว่าแบบนี้เลยแบบรูปทางขวามือนะครับ มีชั้นเชิงสามารถเดินเข้าออกง่าย มีความสวยงามแบบที่ลูกค้าต้องการแบบ free form แบบสวยงามแบบมีชั้นเชิงนี่ ด้านหลังจริงๆด้านหลังที่เราให้เห็นไปด้านหลังก็จะเป็นแบบ อ่าเป็นค้างผักเอาไว้ปลูกผักที่มันมีแบบไม้เลื้อยถั่วฝักยาวถั่วพูแตงคงแตงกวาอะไรอย่างนี้ ก็สามารถ ปลูกด้านหลังตรงนั้นได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับว่าแบบที่สี่หน้าตาจะเป็นแบบไหนรูปแบบเป็นยังไงนะครับผมอันนี้เราจัดมาสี่รูปแบบนะครับ เยอะใช้ได้เลยครับผม อ่าครับแบบที่สี่มาดูกันครับ แบบที่สี่นี่เรียบง่ายแต่เรียบหรูเขาเรียกว่าแบบได้แรงบันดาลใจมาจากแบบสวนสไตล์แบบอังกฤษแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบอ่าเรียกว่าแบบเขาวงกตเรียกว่าแบบสวนแบบ มี เลขาคณิตชัดเจนเป็นทางเดินแบบ แบบเท่แบบพระราชวังอะแบบเรียบหรูอะไรเงี้ยแต่เราจะเอาเรียบหรูมาแบบปลูกผัก เป็นแถวเป็นแนวนะครับ อันนี้แบบที่สี่ก็จะแบบเรียบหรูมีสไตล์ ดูดีมีชาติตระกูล เดี๋ยวก็จะไปดูกันนะครับว่าลูกค้าจะเลือกแบบไหนนะครับผมแบบที่หนึ่งเรียบง่ายเป็นบล็อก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 แปลงผักเรียบแบบที่สองก็คือแบบเรียบง่ายแต่มีชั้นเชิงแบบที่สามก็จะเป็นแบบ อ่า free form แบบที่สี่จะเป็นแบบเรียบหรูดูกันนะครับว่าลูกค้าเลือกแบบไหนส่งไปให้พี่ลูกค้าดูพี่ลูกค้าถึงกับอึ้งโอ้โหมันยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้เลยเจมส์โอ้โหแปลงผักนี่ใช้เยอะขนาดนี้ลอง test กันก่อนได้ไหมอะไรอย่างนี้ลองใช้แบบพื้นที่สักร้อยตารางเมตรนี่ครับพี่เขาเลยแบบอ่าวัดตารางเมตรมาให้ว่าเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีกว่าเจมส์โอ้โหพี่นี่เห็นรูปแบบเจมส์แล้วถ้าพี่เลือกโอ้โห งบประมาณจะเท่าไหร่เนี่ยลองดูกันก่อนดีกว่าอะไรอย่างนี้เราก็แล้วแต่ลูกค้าอยู่แล้วครับนี่ครับจากงบไม่พอเราก็ลองปรับมาเหลือร้อยตารางเมตรแล้วรูปแบบที่เราปรับให้มาก็คือเอาสี่แบบเนี่ยมาผสมผสานเข้าด้วยกันเลยทั้งมีชั้นเชิงเรียบหรูเรียบง่ายมีความแบบสลับซับซ้อนอะไรอย่างนี้ในหนึ่งตารางเอ้ยเขาเรียกว่าร้อยตารางเมตรนี่เราก็จัดอันนี้มาให้พี่เขานะครับ ได้หมดเลยครับผมเรานักออกแบบเราออกแบบให้ได้อยู่แล้ว พอเราวางแปลงผักเสร็จพี่เขาก็อยากให้เราวางอิฐบล็อกทางเดินนะครับขนาดสามสิบคูณสามสิบเซนนะครับวางจัดเรียงเป็นเนี่ยสีเทาที่มองทางซ้ายนะครับเราก็เลย อ่าเพิ่มเติมให้พี่เขาเห็นภาพว่าหน้าตามันจะเป็นไงถ้าใส่อิฐบล็อกด้วยแล้วก็จัดเรียงอ่าตัวแปลงผักเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดู เขาเรียกว่าอะไร แบบจริงกันครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับวันเริ่มงานนี่ครับนี่ครับผมก็ขนมาเลยลืมอัดตอนช่วงแรกไงถ้าจะแบบโล่งๆแล้วเริ่มวางนี่มันคงสวยดีนะครับแต่ผมนี่ครับเก็บภาพมาให้ดูครับเราทำงานไปด้วยเก็บภาพไปด้วยก็เกรงใจพี่เขาครับก็เลยซัดนี่ครับวางด้วยที่มันเป็นแปลงผักสำเร็จรูปนะครับก็จะได้ทำงานได้ไวขึ้นแถมมีพี่ทีมงานพนักงานของพี่เขามาช่วยเราปลูกเราขนด้วยนะครับก็ยิ่งง่ายใหญ่เลยครับกรณีครับแปลงผักก็แค่กาง พับมาก็กางพับมาก็กางแล้วก็จัดเรียงตามสไตล์รูปแบบเรานี่ครับ และข้อดีของที่นี่คือพี่เขาหมักดินไว้เองไว้แล้วนะครับไว้ใช้แล้วดินที่ค่อนข้างดีเลยครับร่วนซุยดีแล้วก็แบบมีวัสดุปลูกอะไรอยู่ในเนื้อดินดีนี่ครับผม เริ่ม ลงดินลงแปลงนะครับเริ่มปูพื้นนี่ก็ใช้ความเร็วใช้คนงานช่วยในการ ขนดินวางแปลงขนอิฐปลูกผักนะครับหนึ่งวันเสร็จเลยรับรองว่าแปลงผักสำเร็จรูปเรานี่ไม่เปลืองค่าแรงไม่เปลืองวันทำงานแน่นอนครับสวยเร็วดังใจอย่างกระแดนเดลมิดโอ้โหนี่ครับรับรองว่าสวยงามแล้วเดี๋ยวเราก็เก็บกวาด พื้นที่อีกทีนึงสวยงามติดตั้งระบบน้ำนี่ครับมาดูกันนะพามาชมแปลงผักนี่มี โรสแมรี่พันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมดิเตอร์เรเนียนบาร์บีคิวหรือแบบอะไรต่างๆนานาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับมีดอกไม้เอาไว้เรียกแมลงดีนะครับนี่มีดอก หางนกยุงไทยนะครับ สีเหลือง สีส้ม สีชมพู มีดอก ผีเสื้อแสนสวยเพื่อเรียกแมลงดีมาให้กับแปลงผักดูแลแปลงผักของเรา แล้วก็ทำให้เราชุ่มชื่นหัวใจและแถมเป็นดอกไม้กินได้อีกนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นลาเวนเดอร์ เป็นสมุนไพรที่เอาไว้แบบเอาไว้ดึงตัดแต่งให้กลิ่นหอมบนหัวนอนนะครับ รับรองว่าเพลิดเพลินแน่นอน และอันนี้เป็นต้นชมพู่ครับผม เป็นชมพู่แคะนะครับ รสชาตินี่ หวานกรอบอร่อยเลยจิ้มกับพริกเกลือนี่อร่อยแน่นอน นี่ครับ ผักชีลาวดิสของเรา แล้วก็นี่ชบาเมลเบิลครับ ดอกก็สวยใบก็กินได้ โอ้โหเข้าจริงๆ พื้นที่นี่มีเหลือเยอะ ก็วันนี้ครับก็มาสรุปงบนะครับ ก็ใช้ไป เจ็ดสิบ แปลงนะครับ ใหญ่ หกสิบ เล็ก สิบ นะครับ แล้วก็ค่าลงค่าแรงค่ารถค่าออกแบบต่างๆ ก็นี่ครับ ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทครับ รับรองว่า รับรองว่าสวยสนุกสะดวกสบาย แล้วก็ใช้ไปแล้วสุขภาพดีแน่นอนครับ ปลูกผักให้มีความสุขนะครับ รับรองว่าติดใจแน่นอนครับ ถ้าชอบยังไงก็รบกวนอุดหนุนกันได้ครับ ที่ James ห้าร้อย Organic Farm Style ครับ